ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจาก ทีมงานนะคะ อันนี้ก็จะร้อยเหรียญพอดีแน่เลย อ่าร้อยสามสิบต้องเอาออกสี่สิบสามโหมีมาร้อยสามสิบเหรียญเลยนะคะทุกคนสี่สิบสามปีสี่สามป้านารับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ เหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สามนะคะ ราคารับซื้อนะคะเหรียญละสิบห้าบาท ท่านใดมีท่านใดต้องการขายก็ทักมาได้แต่จำนวนเยอะนะคะได้คุ้มค่าส่งแบบนี้ค่ะมีมาประมาณอย่างนี้นะคะถ้ามีเหรียญสองเหรียญก็ไม่คุ้มนะคะเหรียญสิบห้าบาทสองเหรียญไม่คุ้ม ค่ะจำนวนต้องเยอะ เดี๋ยวมาดูว่าป้านาถรับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถก็จะแจงเลยนะคะอันนี้ สี่สามมาทั้งสิ้นนะคะ ร้อยสามสิบเหรียญร้อยสามสิบเหรียญป้านาถก็จะต้องเอาออก แล้วเอาใส่ถุงแค่ หนึ่งร้อยเหรียญเนาะ แพ็คแพ็คถุงละร้อยเหรียญ เพื่อที่จะสะดวกอันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เหรียญ สองห้าสี่สามนะคะเหรียญละสิบ ห้าบาท สวยเนี่ยใครบอกว่าเหรียญหายากใครจะไปหาได้พศที่ที่ป้านาถรับซื้อหาได้นะคะทุกคนนี่เลยนะคะเขาหามาให้ป้านาถเนี่ยค่ะอันนี้มีมาทั้งหมดร้อยสามสิบเหรียญเห็นไหมคะแล้วเขามีไม่ได้ว่ามีมาแค่นี้นะคะมีมาบ่อยมากนะคะทุกอาทิตย์ประมาณประมาณเกือบจะอาทิตย์ละครั้งนะคะอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะได้เงินจากป้านาถไปโดยประมาณ ห้าพัน กว่า นะคะที่เหรียญที่ส่งมานี่ก็เป็นเงิน ห้าพัน กว่า ห้าพัน กว่า ต้นทุนกับกำไรเกินค่ะ เกินถ้า ห้าพัน นะคะจะต้องมีเหรียญนี่ถึงห้าร้อยเหรียญใช่ไหมคะหน้าเหรียญแต่นี่ไม่ถึงนะคะ หน้าเหรียญมีมาแค่อันนี้ร้อยสามสิบแล้วอันนี้ ไม่ถึงร้อยเหรียญหน้าเหรียญไม่ถึงสองร้อยเหรียญ สองร้อย สองร้อยเหรียญก็ สองพัน บาทใช่ไหมคะหน้าเหรียญไม่ถึงสองร้อยเหรียญค่ะได้รับเงินไป ห้าพัน กว่าเกิน ห้าพัน นะคะหาเลยค่ะทุกคนพศที่ป้านาถรับซื้อแต่ถ้า จากระบบตังทอนเลยอ่ะจะมีน้อยนะคะเพราะเราซื้อของครั้งหนึ่งก็ผ่านตังทอนเหรียญหนึ่งเพื่อเผลอบางครั้งเราซื้อไปก็ไม่มีตังทอนเหรียญสิบบาทมาใช่ไหมคะ วิธีการหานะคะ แนะนำค่ะ แลกตู้หยอดเหรียญต่างๆตู้หยอดเหรียญที่มีการหยอดเหรียญทุกตู้ค่ะจะเป็นตู้อะไรก็ได้ที่ตู้หยอดเหรียญนะคะแลกแล้วก็มาคัดมีค่ะมีมีคนทำแบบนี้เยอะนะคะคัดหาพศแล้วก็มาส่งขายได้เลยนะคะป้านายินดีค่ะนะคะอ่ะสี่สามจบมาก็จะเป็น สี่สองเนาะ ค่ะ เหรียญสี่สองปีพศสองห้าสี่สอง สองห้าสี่สองไม่ได้รับซื้อเหรียญละ สิบ เหรียญละยี่สิบบาทค่ะสองห้าสี่สองเนี่ยค่ะของของป้านาถนะคะของคนอื่นเขาอาจจะดูโน่นนี่นั่นอาจจะดูตำหนิรูปพรรณ รูปพรรณสันนิษฐานต่างๆแต่ของป้านาถดูแค่พศจริงๆนะคะดู ดูแค่พศอย่างเดียวเลยไม่ต้องดูอย่างอื่นเนี่ยค่ะดูอย่างนี้พศสองห้าสี่สองเห็นไหมคะเนี่ยเลขเลขสองห้าสี่สองแค่นี้จริงๆแต่ขออย่าชำรุดนะคะ อย่าเป็นเหรียญชำรุดที่เหรียญบิ่นเยอะๆนะคะขอขอไม่รับนะคะเหรียญเพราะมันขายไม่ได้ ป้านาถก็คือบอกตลอดเลยนะคะว่าป้านาถซื้อเหรียญมาขายต่อป้านาถจะซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายได้เหรียญอะไรที่ขายไม่ได้ไม่รับนะคะอย่างเช่นเหรียญ ถึงพศที่ ผลิตน้อยหายากจริงแต่ถ้าเป็นชำรุดก็ขายไม่ได้อยู่ดีนะคะ จะเป็นพศหาง่ายหายากแต่ขอไม่เป็นชำรุดนะคะชำรุดจะไม่รับเลยนะคะแต่อันนี้มานี่สภาพใช้ได้เลยแบบนี้เลยนะคะสภาพสภาพพร้อมที่จะเอาไปให้นักสะสมสะสมต่อค่ะนะคะ เขาเป็นแบบนั้น อันนี้ไม่ต้องบอกก็ได้เนาะว่าแบบไหนถ้าท่านไปซื้อเหรียญท่านก็สังเกตดูแล้วกันว่าตัวท่านเองอ่ะท่านท่านจะเลือกเอาแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยค่ะแบบที่ไม่ชำรุดนะคะแบบ แบบที่ขายต่อได้ค่ะ สรุปว่านะคะเหรียญที่เป็นรับซื้อค่ะสามหนึ่งห้าร้อยสี่หนึ่ง แปดสิบบาทสี่สอง ยี่สิบบาทสามสี่ ยี่สิบห้าบาทค่ะรับตามนี้นะคะพศ หลักๆเลยนะคะแต่ถ้าเป็นพศรองๆย่อยๆอ่ะอย่างเช่นสี่สามอย่างเงี้ยค่ะก็รับเหรียญละสิบห้าบาทสี่สามนี่จริงๆเขาก็ จำนวนผลิตก็ยังไม่เยอะนะคะไม่ถึงสองล้านเหรียญนี่ก็ถือว่าไม่เยอะและอีก อย่างหนึ่งนะคะช่วงนี้ เหรียญของรัชกาลที่เก้าอ่ะถูกหมุนเวียนเข้าระบบไป ไปหลอมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราไม่อยากให้ถูกหลอมเราต้องช่วยกันเก็บค่ะ ต่อ สี่สองไปแล้ว สามสี่ สิบบาทสตังค์ทอนนะคะพศสองห้าสามสี่ดูเพียงพศ สองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละ ยี่สิบห้าบาทค่ะ ดูเพียงพศจริงๆนะคะเนี่ยสองห้าสามสี่ สองห้าสามสี่นี่เขาเป็นเหรียญที่หายากนะคะไม่ได้ว่าหายากกว่าสี่สองอีก เขาเป็นปีต้นๆนะคะปีผลิตปีแรกๆ เขาใช้งานมานานนานกว่าสี่สอง เพราะฉะนั้นเหรียญนะคะหายากกว่าแน่นอน ถึงจะผลิตเยอะกว่านะคะสี่สาม สามสี่ค่ะสามสี่นี่ผลิต ผลิตเยอะกว่าสี่สองแต่ป้านาถให้ความสำคัญเขามากกว่านะคะสามสี่ป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบห้าบาทส่วนสี่สองไม่ได้รับซื้อยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสี่สองผลิต หนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญสามสี่นะคะผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมผลิตเยอะกว่าแล้วทำไมป้านาถซื้อถูกกว่าใช่ไหมคะเพราะว่านี่แหละค่ะเหตุผลที่ป้านาถให้ เป็นเหรียญที่เขาผลิตมาก่อนนานแล้วนะคะเป็นปีต้นๆเป็นเป็นปีผลิตต้นๆนะคะเขาจึงผ่านใช้งานมามากกว่า ซึ่งมันก็ต้องหายากกว่าเนาะก็ชำรุดสูญหายไปตามกาลเวลา เนี่ยค่ะนะคะสิบบาทปีสองห้า สามสี่นะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบห้าบาทท่านใดมีต้องการขายนะคะขอจำนวนเยอะนะคะจะได้คุ้มค่าส่งค่ะเหรียญสองเหรียญไม่คุ้มค่าส่งนะคะถ่ายรูปเหรียญส่งมาใต้คลิปเนี่ยเลยนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์ไปน่าจะพยายามให้ไลน์อยู่ตลอดลิงก์ไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนมา ค่ะ เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ พูดคุยกันต่อทางไลน์จะสะดวกค่ะเพราะทางไลน์เราก็จะคุยโทรศัพท์คุยก็ได้ให้เบอร์โทรให้ที่อยู่ติดต่อ ให้เลขที่บัญชีโอนเงิน ค่ะประมาณนั้นนะคะติดต่อทางไลน์นะคะทุกคน ข้อความไม่ได้ไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะไม่ได้อ่านไลน์อย่างเดียวค่ะโอเคสามสี่จบ จบสองห้าสามสี่ก็มาต่อสุดท้ายนะคะหมุนเวียนไม่ใช่สุดท้ายสิสองห้าสี่หนึ่ง ของไม่ได้สามหนึ่งค่ะสุดท้ายสองห้า สองห้า สองห้าสี่หนึ่งเนาะ สองห้าสามหนึ่งสองห้าสี่หนึ่งนี่ไงมี สามหนึ่งก็มีสี่หนึ่งก็มี ค่ะเหรียญ เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนนะคะพศสองห้า สี่หนึ่งนะคะรับเหรียญละแปดสิบบาทค่ะ เหรียญละแปดสิบบาทนะคะสองห้าสี่หนึ่งท่านใดต้องการขายก็ทักมาได้เลยค่ะ